ตอนนั้นคือด้วยความที่เป็นการสูญเสียแบบ กระทันหัน
กระทันหัน
เรียกว่าคุณพ่อไม่สบายเป็นมะเร็ง
อืม
มาประมาณ 6-7 ปีโดยที่ไม่ได้บอกใครในบ้านเลย
ครับ
โลกมันถล่มอะค่ะคือแพทเป็นลูกคนเดียว แล้วแพทรู้สึกมาตลอดว่าชีวิต secure มาก เราเหมือนกับเราไม่เคยขาดความรักเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็คือแบบเขาก็ ให้เราเต็มที่ trust ทุกอย่างเขาให้เราคือเขาเป็นลูกคนเดียวแต่เขาก็ไม่ได้ spoil นะคะเขาก็แบบ ให้เราไปเจอโลกเขาเชื่อใจเรามากแล้วเราก็เชื่อใจเขามากเราก็รู้สึกว่าเรา secure ในชีวิตแต่พอเกิดอันนี้ขึ้นมาปุ๊บมันเหมือนกับอนาคตเป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้แล้ว มันน่าจะทลายเสาแบบเสาหลักบางอย่างในใจเราไปเลยนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอเกิดเรื่องคุณพ่อปุ๊บแบบแพทกับแม่ คือเหมือนเราไม่กล้าคุยกัน
อืมอืม
อีกต่อไปแล้วแต่มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืมอืม
เราห่างจากแม่แล้วเราก็เสียพ่อ ชีวิตช่วงนั้นก็เลยค่อนข้างแบบ
อืม
เรียกว่าพยายามจะเอาตัวรอดให้ได้อยู่คนเดียวอะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่วิธีการรักษาแผลที่ถูกต้องอะค่ะ
อืม เห็นบอกว่าการได้ กลับเข้ามา กลับเข้ามาเข้าใกล้เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งธรรมะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นจุดสำคัญหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมที่มันช่วย เยียวยาบาดแผลอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อใช่ไหม
ใช่เลยค่ะแบบเรียกว่าเต็มๆเลยดีกว่าเพราะว่าคือแพทระยะเวลาที่แพทเสียคุณพ่อเนี่ยเท่าๆกันเลยกับที่เราเริ่มทำวงดนตรี
ครับ
แล้วเราก็เข้าใจมาตลอดว่า
ก็ประมาณสัก 18 ปีเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะช่วงหลังๆเนี่ยพยายามมาตลอดที่เราจะแบบเหมือนฮีลตัวเองจากเรื่องนี้เพราะเรารู้ว่า
อืม ครับ
บาดแผลบางอย่างหรือปมบางอย่างของตอนเด็กของเราอ่ะมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตในวันนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวตอนนั้นมีเรื่องหลักๆเลยคือแพทไม่เข้าใจว่าทำไมคุณพ่อถึงไม่ให้อยู่เพื่ออำลากัน
อา ครับ
เพื่อหรือว่าทำไมถึงไม่ให้โอกาสเราดูแล เวลาที่ตอนที่เขาไม่สบาย แบบจุดสุดท้ายตอนที่พ่อแบบช่วงสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ตอนนั้นเราคิดอย่างนั้นว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้อยู่เราก็โกรธที่เขาตัดสินใจแบบนั้นโดยที่ไม่ถามเรา
อืม
ท่านที่ปลดล็อกให้แพทคือคุณยายจ๋าคุณยายแม่ชีสันสนีค่ะ
อา
คือแพทไปอยู่กับคุณยาย5 วันที่หุบเขาที่แก่งกระจานแล้วก็มีโอกาสได้เรียนถามท่านอะไรเงี้ย แล้วคุณยายก็ถามว่าคุณยายก็บอกว่าคุณพ่อท่านปฏิบัติใช่ไหมท่านเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมอะไรเงี้ยท่านบอกใช่ค่ะคุณยายพูดสั้นมากแต่แบบปลดล็อกเลยคือท่านบอกว่า ถ้าท่านปฏิบัติอ่ะ ท่านจะรู้ว่าจิตดวงสุดท้ายสำคัญที่สุดและถ้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะ ด้วยวุฒิภาวะของเราตอนนั้นน่ะ เราร้องไห้กระจองงอแงท่านจะไปสงบได้ยังไง โอ้โหเราแบบ
อืม
ก็ตอนนั้นคือมันเหมือนกุญแจพลึกกดปลดล็อกเลยคือแบบเราคิดถึงแต่ตัวเองจริงๆมันเพิ่งมาเข้าใจว่าแบบอ๋อทำไม
อืม
เขาถึงทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าใจว่า
อืมอืม
ความรักที่ยิ่งใหญ่ของท่านมีให้ทั้งเรา แล้วก็ให้ทั้งตัวดวงจิตของท่านเองด้วยอะไรเงี้ย
อืม โหมันเหมือนกับ แม่ชีสันสนีท่านก็ช่วยพาการมองของเราให้มันปรับมุมไปคนละองค์แบบพูดง่ายๆกลับหัวกลับด้านกันเลยเนาะ
คนละองค์จริงๆจริงๆค่ะ
เนอะ คนละองศากันเลยคือจาก
ใช่ ใช่
เดิมเราโกรธว่าทำไมไม่บอกเห็นถึงความปรารถนาดีของพ่อเราต่างหากที่เขาตัดสินใจแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นถึงความปรารถนาดีแล้วก็เห็นว่า
อืม
นี่คือการตัดสินใจที่เป็นเหมือนกับเป็น best option อะเป็น best scenario คือแพทเชื่อว่าพ่อน่าจะคิดมาหมดแล้ว แต่สุดท้ายอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมอันนี้มันถึงเป็น best scenario ของเขา
ประเด็นนี้นี่เรามองว่าน่าสนใจมากเนาะเพราะว่าบางที ไม่ว่าหลายๆเราเชื่อว่าหลายๆครอบครัวหรือหลายๆคนน่ะเวลาเจอปัญหาอะไรก็จะมองจากมุมของตัวเองอะความเข้าใจของตัวเองเนาะมันอาจต้องใช้เวลานานมากอะกว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสกลับมามองอีกมุมนึงอะไรแบบนี้เนาะซึ่งสำหรับบางคนซึ่งอย่างแพทเราก็ถือว่ายังโชคดีมากๆที่เรา
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเจอครูบาอาจารย์บางคนชวนเราพาอ้อมไปเดินดูอีกมุมนึงอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม อืม
ก็อ้อมนานเหมือนกัน <laughs> อ้อมมาไกลเหมือนกันกว่าเราเจอ
<laughs> เออ
เพราะว่ามันก็คงเป็นแบบ เวลาของแต่ละคนมั้งคะพอตอนนี้พอมองย้อนกลับไปจากเราในช่วง2ปีเนี้ยมองกลับไปแบบ10กว่าปีที่ผ่านมา
ใช่
ถ้าเราไม่ได้ไปวนตรงนั้นถ้าเราไม่ได้ไปเดินอ้อมทางนั้นอะ เอาจริงๆนะ5อัลบั้มของวง Klear มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะพี่ มันเกิดไม่ได้
อืม
เพราะมันคือประสบการณ์ชีวิตมันคือ
ใช่
chapter แต่ละ chapter ที่เราต้องเจออะ
อืมอืม
ถ้าก็มองย้อนกลับไปแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราไม่เคยเจ็บแบบตอนนั้นถ้าเราไม่เข้าใจการสูญเสียถ้าจะแต่งเพลงเกี่ยวกับการสูญเสียเราเข้าใจผู้คนที่เขาสูญเสียได้ยังไง ถ้าแพทไม่เคยอกหักเจ็บจากความรักที่เราไปคาดหวังผิดๆถ้าจะเขียนเพลงเรื่องนี้ได้ไงแล้วจะไปปลอบใจน้องที่กำลังร้องไห้อยู่ได้ไงว่าพี่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
วันนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อืม
ทั้งหมดนี้แหละที่มันช่วยสร้างแพทกับวง Klear ขึ้นมา ถึงแม้มันจะต้องเดินผ่านเส้นทางที่แบบอ้อมเขาขรุขระอะไรก็ตามแต่ว่าโอเคก็ขอบคุณที่มันเกิดขึ้น
อืมอืม <chuckles>